เจ้าบ่จีทางเพิ่น ไม่เขียนก็ไม่ดูหรอกครับอยู่นี่
โอ้มีไม้แค้นก็ไม่ดูเพิ่นเฮ็ด เป็นโรงงาน
แขนก็มีกระย้อมก็มี
โรงงานเฮ็ด
ฮะ
อันนี้อันนี้ช่อฟ้าเนาะนี่
แม่นกระย้อมก็มี แขนก็มีดูก็มี
สร้างพร
แม่นอันนี้โซฟาเด้ครับ
อันนี้อันนี้โซฟาเนาะ
แม่น
โซฟาไม้โอ้นี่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  โซฟาไม้เพิ่นกำลังเฮ็ดขึ้นรูปไว้แต่บ่
หาปีนี้หาปีนี้ พอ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  พอ
โอ้ไปกินน้ำผลิตแท้
อาจารย์จะได้พออ่ะฮะ อาจารย์ละ
ช่อฟ้าไม้ บ่ทันได้ขึ้นรูป ขึ้นโครงไว้ อืม
อันนี้ซุ่มไม่ผมมันไม่แค้น
ซุ่มอันไหน
แม่นซุ่มมัน
ซุ่มซุ่ม
ซุ่มประตูหน้าต่าง ซุ่มไม่
เนี่ย
แม่น
โอ้ซุ่มมันแหลมๆมันน่ะ
แม่นนี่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 ว่างัน้ผมพ่นสีอยู่นี่แล้วงันนี่นี่ม้วนสีไก่สีเฮ็ดเดียวผมบ่ได้เฮ็ด
โอ โอ้
นี่ แบบ
อันนี้อันช่อฟ้าน้อยเนาะ
แม่นนี่โซฟานี่แบบ
เออนี่นี่นี่แบบช่อฟ้า
นี่แบบโซฟา
เฮ็ดเรียบร้อยแล้วสิเป็นทรงนี้
เนี่ยเป็นทรงนี่นี่ <laughs> เป็นไม้นี่แหละ
อืม เออนี่นี่
สร้างนาคเนี่ยก็จะสิงเนี่ยอันนั้นก็จะสิง
นี่อุโบสถใหม่เด้อเด้อผู้ใด
เออโอ้สดไหม
สนใจ สร้าง บ้านนาสมัย จังหวัดหยังก่อ
จังหวัด
ยโส
ยโสธรครับ
ยโสธร ว่างหันไปเว้าอยู่พุ่นว่ามัน อำนาจพะนะ เว้าผิด
นี่นี่นี่ซุ่ม นี่นี่พระอาจารย์ผมตอนอ่ะนี่ นี่ผมต่อผมเขาเรียนได้นี่นี่แล้วเลยผมบ่ใส่หยังนี่
เออ
นี่ต้องไม่ต่อดินี่ต่อให้เพิ่นไม่เพิ่น
อืม เขาเขาเขานั่นยื่นบ่
นี่ผมเขาตัวผัวตัวเมียนี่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 ดิเขาไว้นี่นี่ผมตัดตัวเนาะนี่
โอ้ เออ อืมอืม
นี่แหละซุ้มนี่ก็ ซุ้มดูงูวัดหนึ่งเด้นี่
อืม
<laughs> เราเฮ็ดไว้บนนี่ไปทาสีอยู่ นี่มันนี่ต่อไปไม่เพิ่นเด้นี่ผมเขาเขาไว้เพิ่นแล้วยังคือเก่านี่
เออ เออ
เขาเรียนแล้วเลยบ่ต้องได้ใส่เขาเรียนแล้วนี่ไม่มาจากธาตุพนมนี่
บ่มีหลุด
แม่นบ่มีหลุดแล้ว
เฮ็ดให้พระธาตุพนมคือกัน
แม่นวัดพระธาตุพนม
วัดพระธาตุพนม
แม่นวัดอันเพิ่นเป็นอันเพิ่นเป็นเลขาอยู่หั่นนะเพิ่นมาสร้างอีกวัดนึงใกล้ๆกันหั่น
เออ อืม
นี่ไม้ม้วนนี่เป็นไม้ซุ่ม นี่ไม้ซุ่มม้วนซุ่มประตูหน้าต่างเจ้าใส่ไล่เพิ่นนั่น
ไม่ หน้าหกหน้าเจ็ดเนี่ย
เนี่ย นี่เป็นซุ่มน้ำขอบเห็นไหม
บัดนี้เฮาเฮาก็สิแก้ลายแน
นี่ที่ได้ซุ่มนี่นี่นี่แกะลายนี่นี่ไม้หน้าม้วนแกะลายน้ำขอบไป
อืม
นี่ทั้งเครื่องจะเขียน
นี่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 
ได้เฮ็ดหน้าครบไปเพิ่นน่ะนะเฮ็ดหน้าครบไปเพิ่นอยู่กัน
ซุ่ม ที่ถ่ายไว้เพราะว่าที่ถ่ายไว้ให้อั่นหลวงพ่ออยู่ศรีบุญเรืองเบิ่ง
ครับ
ถ้าเจ้าเพิ่นสนใจสร้าง
นี่จะบวชใหม่เหมือนกันครับผมล่ะว่ามันหลาย
โบสถ์ใหม่
เดี๋ยวมันเลยสิออกไปขยายอยู่พุ่นนะ
เออ
แต่ว่าประตูหน้าต่างเฮ็ดแล้วเบิดเลยล่ะ
อันนี้โอ้ซุ้มประตูหน้าต่าง
แม่นซุ้มประตูหน้าต่าง
อืม
อันนี้ผมเฮ็ดหน้าครบไปเพิ่นอยู่กัน
เออเออเออ เป็นโบสถ์ไม้โดยตรง
บวชไม่โดยตรงนี่ไม่ว่านี่แม่นว่าสิเฮ็ดสายซุ่ม
เนี่ย นี่โบสถ์ไม้เด้อนี่เด้อเพิ่นออกแบบมา เออ
เดี๋ยวประตูผมเลี้ยวเลยนี่แต่สิส่งนี่
นี่ไล่ นั่น
มันหน่อยได้ขวางขึ้นเลย
โบสถ์ไม้
เรียกไปสู้บ่ นี่วัดเพิ่นนี่ นี่ละวัดดอนสวรรค์ธาตุพนมนี่เพิ่นเอาไปมาให้พกใหม่มานำ
โอ้อันนี้ว่าที่เฮ็ดโบสถ์ไม้เห็นบ่
ฮะ
นี่นี่เห็นบ่
อันนี้บุรีรัมย์เด้อครับพระอาจารย์
โอ้บุรีรัมย์
แล้วเบิดแล้วดิ
อืม
อืมอ๋อ น่ะไม่ดู
โอ้ โอ้เห็นงามเลย
ไม่ม้วนนี่นี่ เออเอาแผ่นเดียวก็ได้หรอกมันลายเดียวกัน
เออ
ม้วนเนี่ยขาดออกม้วนได้เก็บนี่ นี่เห็นหูนี่
โอ้มันนวลดีเนาะแบบว่ามันเว้าโค้งดีนะ
ครับ ครับ
มันบ่คือไม้อั่น
เนี่ย
ตะเคียนแหม
ครับ นี่แต่มันเปลี่ยนดีไม่ได้เขียนจะเป็นผลนี่ม้วนได้ขัดด้วยนี่
เออแม่น เออ นวลมันแปลนดีนะ
ลายเดียวกัน ครับ หลายอย่างว่านี่ม้วนได้เขียนนี่ก็ได้ ผมก็จะว่าเขียนรูปเขียนลายเดียวกันแล้ว
อืม โอ้แสดงว่าโบสถ์สูงเติบเลยเนาะ
ครับบัวสูงเติบได้ครับพระอาจารย์อยู่บุรีรัมย์
อืม บุรีรัมย์ก็มาส่งมามาสั่งนี่
แม่น แม่นมาสั่งที่
อันนี้บ่ทันได้แกะเนาะเนาะ
ม้วนได้แกะแต่ว่าลายเขียนไว้เบิดแล้วเบิ่งลายอยู่บ่
อ๋อ
นี่ลายผมออกแบบไว้เบิดแล้ว
อันนี้ลายเทพพนมเพิ่น สร้างเป็นโรงงานเลย
หาให้แต่ลูกน้องมาลงเพราะว่าผมก็บ่ได้อยู่นี่ผมเขียนแบบผมก็แล้ว
อืม อืมเฮ็ดเขียนเอง
แม่นเขียนเอง
อืม
เขียนเองเขียนแล้วผมเขียนเอง
โอ้
เขียนแล้วบ่ได้ลง ผมเขียนแล้วผมเลยก๊อปปี้
อันนี้เนาะแผ่นซุมนี้เนาะ
แม่นแม่นนี่คน
อืมเอาเราบ่ได้ใช้คอมพิวเตอร์อันนั่นบ่
เขียนบ่
บ่แม่นคอมพิวเตอร์
บ่
บ่บ่ได้ใส่มือ
เขียน
บ่
ล้วน
บ่
ออกออกจากหัวครับ
โอ
ๆออกจากหัวเลยนี่
้
เพิ่นเอาแนวนี้นะเพิ่นเอาปีละกาปีไก่ปีหยัง
อื ม ดี
ไก่ผู้ไก่เมียเอา เขียนแล้วนี่เขียนแล้วแต่เลยก๊อปปี้ก๊อปปี้แล้วบ่ได้เขาลงเพราะว่ามันยากเฮ็ดหลังเงินคือกัน
อืม บัดยามบัดยามเจาะไม้เด้บัดนี้ เราก็เอามือเครื่อง
เอามือ
ตึ๊ดๆๆเอาเลย
เอาเรือเตือทางทางหยอกหยอกลง
แล้วก็เอาสว่าน
โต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 ไล่เนี่ยเอาก๊อปปี้
แม่นสวรรค์
เออ
ก๊อปปี้ว่างแล้วขีดตามไล่ครับ
เอาก๊อปปี้ห้อง
ฉีดตามลายแล้วก็เอา
ครับ
ก๊อปปี้มันสิออกออกใส่ไหม
เครื่อง
เขาก็ ช่องไฟนี่เอารูเตอร์แล่นครับ
อ๋อหม้องหม้องซ่องลึกๆนี่นะเอาเอา
แม่นครับ
เอาเครื่องใส่อยู่นี่เนาะ
เออ
หม้องนี้ใส่อันนั้นซิว
แม่นใส่รถเตือ
ครับ
อื
อันอันนี้ใส่
ตัวไล่ใส่
ม
ซิวใส่ซิวคืออยู่ในกล่องนั่น
ซิว
อืมอืม
แหละแกอันนี้จะแต่งไปตามลวดลาย
อธิบายสร้างอธิบาย
เออ
แต่งไปตามลวดลาย
เออ
ม้วนนี่ก็ใส่ซิวค่อยแกะเอา
อืม
อันนี้ก็ ช่วงนี้ก็เลย
อืม
มาเนี่ยผมก็เลยสิล่มเริ่มส่งไปแต่ละงานแต่ละงานไปมันบ่ทันทั้งผมมาออกไม่กันผมก็ออกไม่แล้วก็บ้านลวดไล่เขาแล้วทั้งสิไปเรียนพูดเรียนพี่บ่ทันผมก็เลยเชียงงานช่วงนี้ให้ผู้เฮ็ดค้างมือค้างมือซะกันสิไปส่งงานมาให้พ่อได้เลี้ยงลูกน้องซะกัน
เออ อืม อ๋อ
<laughs> มันสิบ่ไหวแล้วเอาแต่เงินนั่นเจ้าของหมุนห้องน้ำอยู่เพิ่นเด้อสร้างเงินนี่น้ำอยู่
อืม คันมัน ไปส่ง
อันนั้นแท่นแท่นนาบัน
บ่นั้นอันนั้นท่ออันอุลูดเนี่ยนะมันไม่ อุลูด
อันนั้นพระธาตุพนมจำลองครับ
โอ
เพิ่นสิให้ผ้มเฮ็ดนี่ก็ได้นี่มีแล้วแต่ว่าผมบ่มีเวลาเฮ็ดอยู่เขียนแบบแล้ว นี่
เฮ็ดส่ำนี้ติ
ฮะ
เฮ็ดส่ำนี้บ่ แบบว่าแบบว่าแท่งส่ำนี้บ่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 ใหญ่กว่านี้วันเถาะ
อันนี้ครับ เพิ่นมีขวานซ้ำนี่
โอ้
ใส่นอแบบเดี๋ยวเด้อผมจะออกแบบ
<coughs> ธาตุพนมจำลอง
ครับ
เอาไม้แกะสลัก
นี่ครับ ออกแบบแล้วบ่ได้เฮ็ด
อืม ไม่ไม่ท่อนเดียวเนี่ย
แม่นนี่แหละผมสิเฮ็ดเป็นองค์เจดีย์นี่
โอ้โอ้มันมันพออยู่บ่
เฮ็ด พอครับนี่ผมแทกแล้วนี่
บ่
เอามาทาบเอามาทาบ
อืม
เอาทาบแล้วนี่
เอาไว้เราที่ไทย
โอ้
อืม
โอ้สูงพอดีกัน
เอาพระธาตุจำลองจำลองให้แบบนี้เลยเป็นพระธาตุพนมจำลอง
อ๋อ
ม้วนๆนี่ลูกน้องเฮ็ดบ่ได้มีแต่ผมเฮ็ดก็เลยจังซี่ก็
เออ
เลยได้มาเฮ็ดบอกเขาซะกันนะเขาจึงเฮ็ดนำคน
อืม
เลยตีแตะโครงสร้างไว้ตีโครงสร้างไว้นี่ก็บ่ได้ปล่อยให้เขานะผมได้มาคุมซะกัน
อืม
คือเฮ็ดไปมันสิเสียเจ้าของ ครับเสียแล้วมันก็เอาคืนบ่ได้มันใหม่มันบ่แม่นปูน
โอ้แม่น
อืม ก็เลย ได้ถ้าให้ผมมาอยู่เอาควบคุมซะกัน
เออ
ครับ
เอาสนใจ
ครับ
ติดต่อได้สร้างบัตรหน้าสมัย
โอ้ยจะมาจะ
สร้างสมพรบ่สร้างหยัง
พรชัยครับ
พรชัย
ครับพรชัยโกรธครับ
พ่อใหญ่พรชัย
ครับ
เบอร์โทรติดต่อมีบ่
นี่ครับ
เบอร์หยังกาว่า
ศูนย์แปดเจ็ดครับ
ศูนย์แปดเจ็ด
แปดเจ็ดเก้า
แปดเจ็ดเก้า
แปดสี่สองหก
แปดสี่สองหก
ครับสั่งพรชัยครับ
อ่าสร้างพรชัยบ้านนาสมัย
ครับว่าแต่สั่งหน้าสมัยได้มาถือขึ้น
เฮ็ด อ่าบ้านนาสมัย
มา
มีเบิดอรรถเฮ็ดประตูหน้าต่างเป็นโบสถ์ไม้
อันนี้อันนี้นาบันเนี่ยขอบ
อ่าเป็นอุโบสถไม้
ใบละกาขอบนาบัน
อืม ดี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  มาการันตีแล้วว่าดี
ครับ
ผลงานออกมาดีฝีมือดี
ครับ
สร้างกะ จิตใจมีคุณธรรม
ครับ โอ้จะมาพ่อกัน
มาการันตีแล้วอันนี้ผู้มาถ่ายวิดีโอนี่ถือต้มมาหลายแล้ว ก็เลยเว้าได้นี่มาฮอดสร้างพ่อใหญ่ พรชัยนี่ถือว่า ผ่าน สำหรับสำหรับอันผู้ใดอยากเฮ็ด อุโบสถ ประตูโบสถ์ประตู
ว่านี่เป็นออกภาษาเนี่ยจึงส่งขึ้น
ประตูหน้าต่างอุโบสถ สิเป็นไม้อุโบสถไม้ก็ได้ ติดต่อเพิ่นได้
สุดยอดเนาะ
นี่แหละลายงาม
โอ้ยภาษาสำนีวะ สูสีวะ แต่ว่านี่รถขอบแล้วเลยดิ จำมันทั้งๆนี่แหละดิ
บ้าบ่ได้เฮา
ครับ เดี๋ยวของมาหมื่นแล้ว
เอาไปเด้อพ่อใหญ่สร้างพรชัย
ครับผมครับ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 
อ้าวสาธุสาธุสาธุ
ครับครับครับสาธุครับผม
ไปเบิ่งพระธาตุ ก่องข้าวน้อยขาแม่ นี่ทางเข้า แล้วก็มา ธาตุก่องข้าวน้อย นี่บริเวณเป็น อันนี้คือจะเป็นสร้างพิพิธภัณฑ์ไว้ พิพิธภัณฑ์ พระธาตุ
โอ้จริง
นี่บริเวณ บริเวณธาตุ โอ้พ่อใหญ่ทองเราสร้าง สร้างคือว่าสร้างไว้สำนึกผิดหรือไปเนาะสร้าง ว่าความกตัญญูต่อแม่ล่ะคือคือคิดผิดไปแล้วนะ ตอนขาแม่ตายแล้ว ก็เลยสร้างพระธาตุ
อ๋อพระอาจารย์มาย่ำกันน้อยเลิก
เออพระอาจารย์มาธุระก็เลยต้องแวะมานะพ่อ
ครับครับ
ก็ว่าได้มาทางนี้แหละเลยมาแวะ
โอ้ยตัวแท้
อืมธาตุพ่อใหญ่ทอง พ่อตา แม่นธาตุพ่อใหญ่ทองหรือว่าธาตุแม่เพิ่น โอ้
ใช่แม่ตัวแม่
เออธาตุแม่เพิ่นเนาะ เออเออเออ ธาตุแม่ของพ่อใหญ่ทอง นี่คือเกือบเกิดความสำนึกผิดจากพ่อใหญ่ทองนั่นแหละ พ่อใหญ่ทองเรากินข้าวบ่อิ่มแม่มาส่งข้าวสวยก็ได้ เอาแอกน้อยขาแม่ฟาดหัวแม่ก็เลย สุดท้ายก็เลยสำนึกผิด ในหนังว่า ก็เลยมาสร้าง ธาตุ เจดีย์ เพื่อ เพื่อตอบแทนคุณของแม่นั่นล่ะ ธาตุก่องข้าวน้อยธาตุอีแม่เพิ่น ธาตุแม่ของพญาทอง พระธาตุ ที่เป็นตำนาน ที่เป็นตำนานของเมืองไทย พญาทอง บ้านตาดทองเลยนี่ โอ้พระธาตุเก่ามันมันเอียงแล้ว เซล่ม แต่สมัยโบราณก็บ่เป็นธรรมดา สมัยโบราณนี่ก็คือเป็น ที่สร้างได้ใหญ่ปานนี้ก็คือคน ต้องเห็นความสำคัญเติบ จั่งสร้างได้สมัย เป็นร้อยปีขึ้นหลังนะ สร้างใหญ่ปานนี้ยังสิมีเงิน เฮ็ดปานนี้นะ เพราะสมัยโบราณก็ ก็บ่ค่อย มีเงินบ่ค่อยรวยปานนี้นะ อืม อันนี้เป็น ซุ้ม พระพุทธรูป สถูป บริเวณบริเวณ บริเวณสถานที่ เออ เดี๋ยวมาเห็นแล้ว ธาตุพญาทอง ต้นบักขามป้อมใหญ่ <laughs> คือยังยังคือยังอวยหลัง เบิ่งคักแท้เจดีย์ อืม นี่ประทัด นี่แหละข้อมูล โอ้ซ่อมมาสามเทื่อแล้ว ซ่อมพระธาตุน่ะอืม